เต๋านะฮะ สื่อเต๋า ขึ้นไปนี่ ขึ้นไป ขึ้นไปอยู่เทิงเฮือนพู้น สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฮะ เออ ก้านกอก ขึ้นไปลูก ขึ้นไป ขึ้นไปอยู่เทิง ย่านหมา เอ้า ไปอยู่เทิง พามาอยู่ป่า
บ้านอันนี้เลย บ้านอันนี้มีหินดานจ้ะ
ฮะ
พ่อหินดานอีกอะ
หินดาน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อหินดาน
เออ ซ่างเป็นมึง มันสิซึมอยู่นี่
จ้ะ
บ่ มันสิซึมอยู่น้ำนะ ฮะ สิเฮ็ดแนวใดซั่นน่ะ เนาะ บ่ก่อบ่ได้ดอก
ได้อยู่ดอก อันนี้ของเขาครับ บ่เต็มง่ายดอก ของไผกับพังแถวนี้หมดแถวนี้ มันหินดาน
โอ้ บ้านนี้ซ่างเป็น มันมีหิน น้ำมันสิซึม เจาะน้ำแล้วพี่น้องมื้อนี้ เอาบ่อนนั่นว่าซั่น ห้องน้ำ เจาะน้ำ ก๊อกอยู่หั่น เจาะน้ำนะ 4,000 บาทพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ใส่ปั๊มน้ำเด้ เพราะว่ายังบ่ทันมีไฟเด้ เจ๊สายแดกว่าเขาขุดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ว่าซั่น มันยังบ่ทันวิดง่ายบ่หมากหินน่ะ มันสิหนาส่ำใดเนาะหมากหินนี่เนาะ
หัวหน้าเลย โบราณนี่ ปัญหาลงเป็น50ก็ได้เหรอวะ ต่าง
ฮะ
ต่างคนเอาลงเป็น50ก็ได้ แล้วมันจะถูก อันนี้เขาก็ใส่8กอก ต่างละสี่
ขุดลงไปโลด เผื่อมันวิดวะ เผื่อมันวิดหินดานน่ะ เพิ่นขุดนำกันสองคน ขุดนำกันสองคนก็ถือว่าไวเติบอยู่ ก็เอาหรือสั่งปอกพี่น้อง ออกความคิดเห็นนะพี่น้อง มันเป็นหินดานน่ะแหม เบิ่งจั่งใดก็เป็นตาสงสาร พ่อลูก 4 เนาะ เบิ่งแนวใด เบิ่งเห็นมื้อใดก็เป็นตาสงสาร เมียมันน่ะก็ธรรมดา ลูกมันก็ธรรมดา เพราะว่าลูกมันก็บ่ได้มีผู้จ่อยหั้นนะ เห็นเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่า โอ้ เขาเจ้าบ่มีกินก็ลูกเขาบ่ได้ผอมนะว่าซั้น ก็แม่นอยู่ เราก็งงอยู่ เอ้า มันเอาอิหยังเลี้ยงลูกมันวะ
พ่อกับแม่นะคือเฮ็ดนั่นแหละโอ้เด็กอยาก
อา
ให้ลูกได้อิ่มนี่
ก็คือสิแม่นว่าให้ลูกกินอิ่มหั้นแหละเนาะมึง เราน่ะสงสารแต่พ่อมันแหละ แบบว่าสิเป็นคนที่รับภาระไว้เบิดทุกอย่าง ภาระและหน้าที่นะ รับไว้เพียงคนเดียวอะนะ หัวหน้าครอบครัวหั้นเนาะ เฮ็ดแนวนั้นแหละ ช่วยเหลือเพิ่มเติมมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
ข้อยตื่นมาแต่เช้าแล้วมาหาเก็บกวาดเดินสถานที่เนาะได้แปลนเบิดน่ะ
หลายคนก็เชียร์มาให้เฮ็ดเรือนให้ใหม่ ก็สาธุวะ ขอให้มีผู้ใจบุญ เฮือนนี่ต้องเฮ็ดหยับไปให้มันหวิดขี้สีกได้มึง นี่ขี้สีก
เออ
เออ
แล้วเห็นนางลิ้นมันตกนี้เนาะ
เออให้เป็นชายคาเลยนะ
แต่ข้าข้างหน้าเฮือนเนาะ ตอนนั้นเป็นเดินเฮือนเนาะ
เออ
เดินบ้าน เดินหน้าบ้าน
มันมาสะกิดกูยังวะ <laughs> ลูกสาวนั่น แล่นมาก็มาสะกิดตีนโอ้ย
แล้วกาวตัวนี้ก็ได้นี่ ตัวนี้คือนี่ แล้วคือได้
อืม
เอ้ยหมองก็เรากินเนี่ยอยู่หาย
ฮะ
ก็เรากินอยู่หายใหญ่คำเขา
อ๋อ
แต่แท้รถมาเขาเอาลงหายเนาะ
เขาลงหายได้บ่มีเงินเอา <chuckles>
110 บาทได้เจ็ดทุก
ก็บ่มีเงินซื้อน่ะมึงเอ้ยเฮ็ดแนวใดล่ะโอ๊ยไก่ชั้นต่ำนี่เบิ่งมหาลัยนกกูฮ้วย เออมันไปเอาน้ำกินบ่นั่นน่ะ คือสิเลยเลยแหละหมากหินดานน่ะ
เพราะว่าต้นน่ะรถกล้วยเนาะ
อืม
กล้วยลงแรงลงแรงเนี่ยมันเจาะหินดานลง
4,000 บาทพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอุปกรณ์นะ สิเป็นของทาง ช่างเจาะเบิด เนาะ เจาะแล้วก็สูบเอาโยกเอา บ่ได้ใช้ปั๊มน้ำ
บ่ ใส่แบบติดได
เออใช้แบบติดได้แต่ว่าบัดมีไฟพู้นแหละจั่งสิ
อ่า
เออบัดมีเงินมีไฟพู้นแหละจั่งสิได้ซื้อปั๊มน้ำมาใส่
คือเขาใส่ท่อใหญ่ไว้นะ
เออ
แล้วก็คันโยกเอาบัด
เบิ่งดูนะขุด หลักกอก
ว่าใส่ได้ย่างได้ก็ใส่โลด
เอามาใส่ให้แหน่เด้อไดนะ ใส่ให้ฟรีบ่ <laughs> เอ้าทางซองบ่อนเลย
ได้ที่300
ใช่
อ๋อพี่น้องเอ๋ย สิมาเว้าให้ฟังบาดนี้ การที่แบบว่าเป็นสะพานบุญน่ะพี่น้องเอ๋ย มันก็บ่แม่นว่ามันม่วนได
เอามือ พี่น้องเอ้ยลุกไปลุกมาในสมองนะไม่ได้คิดอิหยังเลยมีแต่
บ่แต่ว่าในส่วนนี้เราก็เป็นคนที่แบบว่าเราสละตนอยู่แล้วนะตัวเราเองนะ
แม่
ตัวเราเองนะเราสละตนอยู่แล้ว
แม่
เมื่อยปานใดเราก็ทนทนได้แบบว่าอยากช่วยแบบ คนทุกข์คนยากหั้นนะคนเขาที่เขาสิบ่มีสิกินน่ะนะ อือ อยากช่วยเขา และ ก็คือแบบนี้แหละมาแล้วฮอดหิวกลับเมือเรือนน่ะหิวจักสิตายสิยังพี่น้องเอ้ย บางทีน่ะกระเพาะกูขึ้นได อืม บางคนก็ว่าดูแลเจ้าของแหน่เด้อโอ๊ยมันฮอดบ่มีเวลาเราสิดูแลเจ้าของ อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงพี่น้องเอ้ยบ่ได้
อืม
โกหก ตอนนี้ก็หิวอยู่นี่
อืม จนหิวข้าวหิวน้ำญ้อน แต่ก็ดีหั้นแหละได้เฮ็ดบุญทำบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคน เบิดทุกคนหั้นล่ะ ขอให้ได้บุญกุศลกันหลายหลาย เนาะ ต่อไปก็วอนผู้ใจบุญหั้นแหละ ช่วยกัน บริจาคเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อช่วย บ่อนหลับบ่อนนอนเขานี่แหละ มันสิได้ม้างพี่น้องเอ๋ยมันบ่ได้ดอก อืม สิมาซ่อมแซมน่ะมันก็พอกะเทินแบบ แอ้มได้อยู่ แอ้มได้แต่ว่า แอ้มได้มุงได้แต่ว่ามันก็ยังเซคือเก่าเนาะมึงมานั่งเตียงพี่เฮ้ยมา เหี้ยสบายดีพี่น้อง
เตา โอ้ยหึนนะเตาเอ้ย
อายได้ ฟังสิเว้านะ อันนี้ค่าทางกอก4,000นี่ ค่าทางกอกนะ4,000อันนี้นะไว้ใช้ไว้จ่ายแบบว่าเดี๋ยวเขาจะสั่งซื้อสั่งนั่นสั่งนี่นะ
แล่น
มื้อแลงบ่ได้จั่งสิได้ลงมาบัดประมาณว่าเขาเจ้าแล้วพู้นใด
เออค่ะเขาเจ้าแล้วก่อน
อันนี้ราคาอันนี้ราคาขุดห้องน้ำ
ถ้าเขาเจ้าอยาก
ขุดห้องน้ำ1,000ก็คือจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เราไปเลยให้เรา1,000ไปเลย คือเรามาขุดซอยนั่น เข้าใจอยู่
ทั้งเราขุดทั้งค่าไฟค่าน้ำเราให้เรา 1,000 บอก
บอกเรา
แต่ว่าเฮ้ย
เออ
เออนั่นแหละ
บอกเราตามนั้นแล้ว สิได้เมือซะก่อน ค่ำๆ พู้นแหละ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อ
คันนั้น
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ก็ไปหาซื้อ
ซอยเหลือ สารเนาะ
นั่นแหละ อาจสิบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ยเสียงมันหดหัว ก็ไปซื้อแนวอยู่แนวกินหั้นแหละไปให้เขาเจ้ากิน
ซื้อน้ำ
เงินกีบที่เอาให้มื้อวานนี่นะ มันเหลือน่ะ
ซื้อน้ำซื้อในมาสู่เขาเจ้ากินน้ำแข็งน้ำเย็นๆนั่นแหละ
เออ ซื้อน้ำแข็งซื้ออิหยังหั้นแหละ ไปไสก็ยากพี่น้องเอ้ย เขาบ่มีรถ
ใช่ก็มีแต่ย่าง
มีรถถีบจักคันยังไคแหน่เนาะ
อืม
พอสิได้ขี่ พอสิได้ปั่นไปแหน่ ปะ เราก็สิเมือ ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเฮ็ดเวียกต่อ
เฮ็ดเวียกต่อ
ผักแล้วใช่เฮ้ย
ผากในใส คันมันสิผากได้มีแต่ปลดออกโลด